ลูกสาวเพื่อนบ้านมาเล่นกับลูกชายที่บ้านกลับมาเห็นความผิดปกติเปิดกล้องดูถึงกับอิ่มเอมใจบอกมาเล่นบ่อยๆนะลูกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูคลิปจาก TikToker รายหนึ่งค่ะซึ่งได้โพสต์คลิปเด็กหญิงลูกของเพื่อนบ้านที่เข้ามาเล่นกับลูกชายที่บ้านกลับมาเห็นความผิดปกติเธอได้เปิดกล้องดูถึงได้รู้ความจริงและรีบบอกว่ามาเล่นกันบ่อยๆโดยเธอได้ระบุข้อความว่าเมื่อลูกเพื่อนข้างบ้านมาเล่นที่บ้านตอนที่เราไม่อยู่บ้านกันพี่ชายมาขอเล่น Wi-Fi แล้วหลับคนน้องมาและตามคลิปเลยกลับมาบ้านทำไมดูข้าวของวางเรียงเรียบร้อยเลยเปิดกล้องดูเห็นแบบนี้ละปลื้มแทนเลยปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยแบบนี้มาเล่นบ่อยๆนะครับโดยในคลิปลูกชายของเจ้าของบ้านนอนเล่นอยู่บนเปลส่วนลูกสาวเพื่อนบ้านก็เดินเข้ามาแล้วเล่นด้วยกันสักพักพี่ชายหลับน้องคงเห็นว่าไม่รู้จะทำอะไรเลยเก็บข้าวของที่วางไม่เป็นระเบียบให้เข้าที่พร้อมทั้งปัดกวาดเช็ดถูอย่างดีจนเจ้าของบ้านกลับมาถึงกับอึ้งตอนแรกคิดว่าเป็นฝีมือของลูกชายแต่พอเปิดกล้องดูถึงรู้ว่าเป็นลูกสาวเพื่อนบ้านนี่เองหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยต่างชื่นชมเด็กสาวคนนี้เชื่อว่าที่บ้านคงได้รับการสั่งสอนมาอย่างดีจนกลายเป็นนิสัยและแสดงออกได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ